สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังการส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชม เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต Set Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจ Set Index ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง จุด ปิดบวกไป ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่ จุด คิดเป็นบวก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายสุทธิ สี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบเก้าจุดแปดเจ็ด ล้านบาท สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ต่างชาติซื้อเยอะนะครับ สองพันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาท กองทุนซื้อไป ห้าร้อยเจ็ดจุดเจ็ดสอง ล้านบาท ส่วนรายย่อยเทขายออกมา สองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านบาท และโบรกเกอร์ขาย สี่ร้อยสิบหกจุดสามศูนย์ ล้านบาท ในภาพรวมของทั้งตลาด หุ้นที่ติดเข้ามาใน Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน สิบเอ็ด หลักทรัพย์ โดยมีหุ้นที่อยู่ฝั่งขายเพียง สอง ตัว ได้แก่หุ้นท็อป บริษัทไทยออยล์ ปิดติดลบไป หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ยืนราคาที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท หุ้น บี ที เอส ปิดติดลบไป ห้า สตางค์ ยืนราคาที่ ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ มูลค่าซื้อขาย แปดร้อยหก ล้านบาท ที่เหลืออีก ยี่สิบแปด ตัวอยู่ทางฝั่งซื้อ หุ้นเดลต้าบวกไป สองบาทห้าสิบ สตางค์ ซี พี โอ บวกไป สอง บาท บี ดี เอ็ม เอส บวก แปดสิบ สตางค์ เอ โอ ที บวกไป หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ Advance บวกขึ้นไป สิบ บาท Intouch บวกขึ้นไป สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ บวก สี่ บาท ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ บริษัทปูนซีเมนต์ไทย หุ้น เอส ซี ซี บวกไป สี่ บาท ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ หุ้นที่ติดเข้ามาใน Twenty Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่หุ้น True ปิดบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้นมา หกสิบ สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท รองลงมาได้แก่ ซี พี Extra เค ซี อี และ เอ็กซ์ โอ โดยมีหุ้น เอ็ม ไอ ที ปิดที่ราคา ceiling ราคาดีดขึ้นมา แปด สตางค์ยืนราคาที่ สามสิบสี่ สตางค์ หุ้นที่ติดเข้ามาใน twenty Top Loss มีหุ้นที่ปิดราคาฟลอร์จำนวน สาม ตัว ได้แก่หุ้นเพิ่มสิน เค ที เอ็ม เอส และ เอส ซี เอ็ม แต่ก็ยังมีหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ใน list twenty Top Loss แต่ก็ปิดราคาที่ฟลอร์ คือหุ้น ที เอส อาร์ ก็ไม่ทราบว่าตกสำรวจไปได้ยังไงนะครับ ส่วนหุ้นที่ติดเข้ามาใน twenty Top Loss และมีมูลค่า การซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้นท็อปบริษัทไทยออยล์ ปิดติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ยืนราคาที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น โปรเอ็น ปิดติดลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมา ยี่สิบสี่ สตางค์ ยืนราคาที่ สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท หุ้นที่มี Volume Alert ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น พี เอส ที ซี บี ที เอส จี ไอ เอฟ และหุ้น เอ็กซ์ โอ Volume Alert ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่ พี เอฟ นูซ่า และหุ้นท็อป บริษัทไทยออยล์ Impact ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่ Delta Advance และ เอ โอ ที Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้นท็อป บริษัทไทยออยล์ ดี ไอ เอฟ และ เจ ที เอส วันนี้จะพาทุกท่านไปส่องกราฟหุ้นที่สูญเสียมูลค่า ทั้งๆที่เซ็ตปิดเป็นบวกเด้ง rebound ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดบวกมากถึง ยี่สิบ จุด หุ้นตัวแรกเลยครับ หุ้น ที เอส อาร์ เดิมชื่อบริษัทเทียนสุรัตน์ ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น ที เอส อาร์ Living Solution ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Month หุ้นเข้าตลาดด้วยราคา ไอ พี โอ สามบาทห้าสิบ สตางค์ เคยขึ้นไปทำราคาสูงสุดไว้ที่ แปดบาทเจ็ด สตางค์ ในปัจจุบันลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ และยืนราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบสอง สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week นะครับ ราคาหุ้น ที เอส อาร์ อยู่ที่กรอบด้านบน หกสิบเก้า สตางค์ กรอบด้านล่างแล้วก็เป็นฐานต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Day หุ้น ที เอส อาร์ ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ราคา ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ในช่วงกลางเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้น rebound ลงมาพักตัวและกลับตัวเป็นขาขึ้น Reversal และทำราคาสูงสุดไว้ที่ หกสิบเก้า สตางค์ แล้วลงมาพักตัวลึกไม่หลุด ยี่สิบเอ็ด สตางค์ จากนั้นประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม เด้งพุ่งขึ้นไปชนแนวต้านที่ราคา ห้าสิบสาม สตางค์ เมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นปิดราคาที่ฟลอร์เลยนะครับ ก็ไม่ทราบว่ามีข่าวร้ายอะไร หุ้น ที เอส อาร์ ก็สามารถเล่นเทรดเก็งกำไรได้ โดยการรอช้อนซื้อ ซื้อ Buy on Dip บริเวณราคา ยี่สิบห้า สตางค์ และถ้าหลุด ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ก็จะกลายเป็นขาลง ลงมาทำราคา New Low นะครับ หุ้นตัวถัดไป PERM เพิ่มสิน Steelworks ก็อยู่ในกลุ่ม Commodity เป็น Commodity ประเภทเหล็กและโลหะ หุ้นเข้าตลาดด้วยราคา ไอ พี โอ สามบาทห้าสิบ สตางค์ เคยทำไฮสูงสุดไว้ที่ ห้าบาทสามสิบห้า สตางค์ ลงมาปรับฐานต่ำสุดในช่วงสถานการณ์โควิด ที่ราคา ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ปัจจุบันปิดราคาที่ฟลอร์ จุดต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบสาม สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Quarter นะครับ ถ้าหลุด สี่สิบสาม สตางค์ จะลงไปทำ New Low แนวรับไม่สามารถประเมินได้ ภาพนี้ Time Frame Month อาการหุ้นเพิ่มสินอยู่ในอาการหนักแล้วนะครับ ขยายมาที่ Time Frame Week ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังทำราคา sideway down มีช่วงนี้นะครับ เด้งแรงๆขึ้นมาในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก็ไปไหนไม่ได้ไกล ร่วงกลับมาทำ sideway down มีเด้งอีกครั้งหนึ่งบริเวณในช่วงเดือนตุลาคม ส่วนปัจจุบันหุ้นดิ่งลงมาติดฟลอร์ที่ สี่สิบสาม สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพ Time Frame Day ราคาหุ้นกำลังปรับฐานอยู่ที่ หกสิบ สตางค์ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อยู่ๆก็หลุดแนวรับ หกสิบ สตางค์ ร่วงติดฟลอร์ ลงมาที่ สี่สิบสาม สตางค์ อนาคตไม่สวยแล้วนะครับ หุ้นเพิ่มสิน Steelworks ใครถือหุ้นตัวนี้อยู่ ถ้าจะถัวราคาก็รอให้หุ้นปรับฐานให้ดีซะก่อน ค่อยพิจารณาถัว แต่อย่าลืมไปทำการบ้านดู Fundamental ของหุ้นด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องงบการเงิน บริษัทมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หุ้น เอส ที ซี เอส ที ซี Concrete Product หุ้นเข้าตลาดด้วยราคา ไอ พี โอ หนึ่ง บาท เปิดราคาต่ำจอง ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ สี่สิบเจ็ด สตางค์ ในช่วงสถานการณ์โควิดพอดี จากนั้นพุ่งขึ้นไปทำราคาสูงสุดไว้ที่ หนึ่งบาทสิบเอ็ด สตางค์ เคยลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ สามสิบแปด สตางค์ แล้วเด้ง rebound ขึ้นไป ทำราคาสูงสุดในรอบปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Month ราคาหุ้นร่วงลงมา สอง เดือนแล้วนะครับ ปัจจุบันยืนที่ราคา ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week หุ้น เอส ที ซี ชอบทิ้งไส้ยาวๆ ทั้งด้านล่างและด้านบน ใครที่ชอบเทรดเล่นเก็งกำไรในระยะสั้น หุ้น เอส ที ซี ก็เหมาะสำหรับในการเทรดแบบนี้ แต่ก็ต้องจับจังหวะให้ดี ภาพนี้ Time Frame Day นะครับ หุ้นลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ราคา สามสิบแปด สตางค์ ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็อยู่ในช่วงของการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สอง จากนั้นพุ่งขึ้นไปชนแนวต้านที่ เจ็ดสิบสอง สตางค์ในช่วงกลางเดือนตุลาคม ทิ้งไส้ด้านบนยาวๆ ส่วนในช่วงนี้ทิ้งไส้ด้านล่างยาวๆ ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน ก็ยังคงสไตล์เดิมครับ ทิ้งไส้ด้านบนยาวๆ ราคาหุ้นลงมาปรับฐานอยู่ที่ ห้าสิบสาม สตางค์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง แต่เมื่อวานนี้หุ้นหลุดแนวรับ ห้าสิบสาม สตางค์ ลงมาแตะแนวรับที่ สี่สิบเจ็ด สตางค์ แต่ก็ลงมาแวบเดียว แล้วมีแรงซื้อกลับคืนไป ปิดราคาที่ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ทิ้งไส้ด้านล่างไว้ยาวๆ สไตล์เดิมเลยครับ ใครจับจังหวะดีๆ เล่นเทรดเก็งกำไร ก็สามารถทำกำไรได้ในแท่งเทียนวันนั้นๆ ใครสนใจก็เอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับ หุ้น เอ็น อาร์ เอฟ เอ็น อาร์ Instant Produce หุ้นเข้าตลาดด้วยราคา ไอ พี โอ สี่บาทหกสิบ สตางค์ ทำไฮสูงสุดไว้ที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ ลงมาปรับฐานบริเวณ ห้า บาท จากนั้นทิ้งดิ่งลงมา หลุดราคา ไอ พี โอ แล้วก็ลงมาปรับฐานปัจจุบันอยู่ที่ แปดสิบ สตางค์ โดยยืนราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบแปด สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week แนวรับ ห้า บาท ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแรง ก็มีในช่วงนี้แหละครับที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ หุ้นถูกทิ้งดิ่งลงมา หลุดราคา ไอ พี โอ ลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ แปดสิบ สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Day ในช่วงที่หลุดราคา ไอ พี โอ ลงมานี่ ก็เกิดปรากฏการณ์ สาม ฟลอร์ สอง ซีลิ่ง ปรากฏการณ์ในช่วงนี้มีผู้ถือหุ้นใหญ่บางราย ถูก force sell ขายหุ้นลงมา ปรับฐานต่ำสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่สองแล้ว พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านที่ สองบาทยี่สิบสอง สตางค์ ก็น่าจะเป็นการเด้ง rebound กลับตัวได้ แต่สถานการณ์ไม่ค่อยดี งบการเงินยังขาดทุน ในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว ตลาดหลักทรัพย์ก็ขึ้นเครื่องหมาย เอส พี กับหุ้น เอ็น อาร์ เอฟ ให้มีการชี้แจงงบการเงินโดยด่วน หลังจากปลดเครื่องหมาย เอส พี แล้ว เช้าเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นก็เปิดราคาที่ เก้าสิบสอง สตางค์ แล้วก็ถูกทิ้งดิ่งลงมาที่ แปดสิบ สตางค์ ติดฟลอร์เลยนะครับ แต่แล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไปทำไฮสูงสุดไว้ที่ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ แต่ในช่วงท้ายตลาดลงมาปิดราคาที่ เก้าสิบแปด สตางค์ ใครจะเล่นเทรดเก็งกำไร แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ แนวรับก็อยู่ที่ แปดสิบ สตางค์ ถ้าหลุด แปดสิบ สตางค์ จะลงไปทำนิวโล ก็จบไปแล้วนะครับในการไปส่องกราฟหุ้นที่อยู่ในขาลง เซ็ตเด้งบวกขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่ จุด ยังไม่ใช่เป็นการ confirm จะกลับเป็นขาขึ้น อาจจะเป็นการเด้งเพื่อจะลงต่อก็ได้ เทรดเล่นเก็งกำไรระยะสั้น ต้องเล่นอย่างมีวินัยนะครับ ส่วนใครจะลงทุนระยะยาว ก็วางแผนทำการบ้านกันให้ดี ขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ